สวัสดีค่ะ แม่หมอ Net และแต่ไพ่จะบอกนะคะ ช่องไรทาโร่ยินดีต้อนรับเนาะวันนี้ เอาไพ่สำรับนี้มาแต่ไม่แน่ใจว่า จะโดนปิดกั้นหรือเปล่าเพราะ รูปภาพไม่ค่อยจะสักเท่าไหร่เนาะ โอเคสักเท่าไหร่ เป็น random เนาะ พลังงานความมั่งคั่งนะคะในชีวิตของคุณเนาะ มาดูกัน คุณไพ่อยากจะบอกจะสื่อสารอะไรถึงพลังงานของความมั่งคั่งของคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้บ้างเนาะย้ำเหมือนเดิมคุณไพ่เป็นแนวทางนะคะพิจารณาอีกครั้งหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอเนาะช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างความมั่งคั่งความมั่นคงเนาะ ความสุขสมหวังความสำเร็จของคุณ เป็นอย่างไรบ้างพลังงานช่วงนี้ เป็นแบบไหน ฟังแล้วดีต่อใจรับไปเป็นพลังงานดีๆให้ตัวเองได้นะคะถ้าฟังแล้วไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับไปทิ้งไว้ในคลิปนี้เลยเนาะ เปิด3ใบก่อน ใบแรกเนาะ ราชาถือไม้เท้า โอเค ใบที่2เนาะ ดึงดาบจ้ะ ว้าว ใบที่3เนาะ เก้าไม้เท้าโอเค เหมือนความสำเร็จเนาะความมั่งคั่ง ความมั่นคงมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วเนาะพลังงานแห่งความมั่งคั่งมั่นคงมีอยู่ในตัวคุณอยู่แล้วแต่เหมือนตอนเนี้ยคุณมีความกังวลใจมาบล็อกความมั่งคั่งของคุณไว้ ทำให้คุณดึงพลังงานในตรงนี้ออกมาใช้ได้อย่าง ไม่เต็มที่เต็มศักยภาพที่ควรจะเป็นนะคะ เป็นประมาณนั้นนะ แล้วยังไงต่อ คุณไพ่มีอะไรแนะนำไหม3ใบเนาะ1 2โอเค The High Priestess 1ถ้วย The High Priestess 1ถ้วยแล้วก็ The Hierophant โอเค อันนี้คุณต้องเชื่อมโยงเนาะกับจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ กับความ รู้สึกข้างในภายในตัวตนของคุณอีกครั้งหนึ่ง เข้าไปพูดคุยเนาะเข้าถึงความรู้สึกที่แท้จริงข้างในของคุณเพื่อดึงศักยภาพ ตรงนั้นออกมาใช้เนาะ ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ซึ่งมันมีอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้วอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วแต่ตอนนี้เหมือนคุณกำลังสับสนอยู่อะ คุณกำลังสับสนอยู่พลังงานของคุณมันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ทำให้มันบล็อกไป เดี๋ยวไพ่มาเชิงนี้แม่หมอก็บอกเชิงนี้เนาะมันก็เลยบล็อกไป เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัสนะกล้องโอเคไม่โฟกัสก็ไม่โฟกัสตามนั้นจ้ะ ทำให้มันบล็อกนะเกิดการบล็อกซึ่งการ การเปล่งเสียงออกมาเนาะ การเปล่งเสียง การพูดคุย การสื่อสารกับ จิตวิญญาณภายในของคุณอีก ข้างในของคุณกับจิตใต้สำนึกของคุณให้มีการเปล่งเสียงออกมา การเรียบเรียง การเปล่งเสียง การพูดคุย เจรจากับตัวเอง จากภายใน เป็นความรู้สึกในเชิงบวก กับตัวตนของตัวเองเนาะ เป็นความรู้สึกที่มาจากข้างใน และเป็นเชิงบวก การขอบคุณก็ช่วยได้เหมือนกัน การขอบคุณตัวเอง จากความรู้สึกที่มีลึกๆข้างใน จะดึงความมั่นคงมั่งคั่งพลังงานตรงนี้ ออกมา และเต็มประสิทธิภาพ ยิ่งขึ้น ได้จ้ะ เป็นเชิงนั้นเนาะ มีอะไรเพิ่มไหมแม่หมอถามไพ่ก่อนนะ10 ดาบ10 ดาบไม่มีแล้ว ถ้ามีมากกว่านี้ มันจะทำให้คุณยิ่งสับสนไปกันใหญ่ โอเค แค่นี้เนาะก็ ไพ่บอกมาแค่นี้ก็แค่นี้ถ้าใครฟังเข้าใจก็เข้าใจ ใครไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจเนาะตามนั้นเลยจ้ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขเนาะ มีความสุข มีเรื่องดีๆ มีข่าวดีเข้ามาหาในทุกวันนะคะ ไม่จะเป็นเรื่องเดียว เรื่องเล็กน้อย เรื่องใหญ่ เรื่องกลาง ก็คือถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ